สวัสดีครับช่องวัตต์ละบาทนะครับวันนี้ก็จะมาซ่อม power supply ตัวนี้นะครับเป็น power supply ก็รูปร่างก็สีสันค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ เป็นของ RAIDMAX นะครับ power supply RAIDMAX รุ่น RX-500 AF นะครับ500 วัตต์อันนี้ก็ได้ 80 พัดบรอนเลยนะครับก็ ถือว่า เป็น power supply ที่ค่อนข้างคุ้มค่า ตัวหนึ่งเลยนะครับ อาการของเขานะครับก็คือผมลองดูแล้วนะครับ ไม่มีไฟ standby ก็ เปิดไม่ติดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผม อีกก่อนนะ ถอดน็อตไปแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เกะกะ ตอนถ่ายนะครับ ออกนะครับต้องระวังหน่อยนะมัน บอบบางซะเหลือเกินนะเป็นรอยขีดข่วนง่ายด้วยนะครับ มาก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับว่า โอ้ยนะข้างในเป็นยังไงดูครับ ฝุ่นเต็มเลย ต้องตัดไอตัว cable tie นะครับยึดสายพัดลมมาก่อน ตอนตัดต้องค่อยระวังนะตัวนี้ cable tie นะเผื่อมันจะไปโดน ไอสายไฟ ครับนี่ออกละ ครีม ฝุ่นเยอะมากครับผมต้อง อันนี้ก็ พัดลมนะ พัดลมก็ยังหมุนดีนะครับยังไม่มีเสียงอะไรยังหมุนคล่องอยู่แต่ว่าต้องทำความสะอาดหน่อยฝุ่นเขอะเลย โอ้นะสวยนะ power รุ่นนี้นะครับ ใบพัดลม สีฟ้าเอ้ยสีขาวนะ นะฝุ่นเยอะถ้าสังเกตดูคร่าวๆนะครับเนี่ย จะมีแคปตรงนี้นะก็คือคาปาตัวนี้ มัน หัวปีไปแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนมันช็อตมันขาดอะไรยังไงนะ เดี๋ยวผมไปทำความสะอาดแล้วก็แกะมันออกมาจากไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ ได้ไปทำความสะอาดออกมาแล้วนะครับก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ พอได้อยู่นะครับที่สังเกตเห็นเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของ capacitor ตัวนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ก็เรียกว่าได้ หัวปีไปแล้วนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็ ยังปกติอยู่นะครับถ้าเห็นเนี่ย ถ้าสังเกตดูนะครับว่าเขาจะใช้ยี่ห้อจุนฟูนะครับ ยี่ห้อจุนฟูนี่เหมือน400โวลต์เลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมนี่ครับ แล้วก็มันทำไมมันดูไม่สมดุลยังไงก็ไม่รู้นะตัว capacitor ตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะ ที่สกรีนบนบอร์ดเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ย แต่ว่าตัวจริงเขาใส่เนี่ยเล็กนิดเดียวแล้วก็แค่150ไมโครฟาราดเอง นะครับคือวัตต์500วัตต์ก็จริงนะครับแต่ว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้นะผมว่า อย่างน้อยก็ประมาณสัก390ไมโคร หรือ470อะไรพวกนั้นอยู่นะครับเนี่ย เล็กมากนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะมีรุ่น600วัตต์700วัตต์ด้วยก็อาจจะเผื่อพื้นที่ไว้แต่ว่า ยังไงมันก็เล็กอยู่ดีนะครับ ก็มีสายตัวหนึ่งนะครับเป็นสายตัวนี้ อันนี้ก็เอาไว้เป็นปุ่มกดเร่งรอบพัดลมนะครับปุ่มแดงๆตรงนี้ที่เห็นอยู่ตูดของมันนะฮะ นี่ กดไปก็รอบพัดลมก็จะหมุนจีเลยนะครับ เรามาดูก่อน ว่ามันเป็นอะไรนะครับทำไม มันถึง เปิดไม่ติดนะครับ อันแรกนะครับที่จะดูจริงๆเนี่ยส่วนแรกก็คือฟิวส์นะครับว่า ฟิวส์มันขาดไหมนะครับฟิวส์ก็คือตรงนี้ ที่เห็นตรงนี้นะ ผมจะลองดู ฟิวส์เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับ เรียบร้อยเลย ฟิวส์ขาดไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราจะเช็คได้ก็คือตัว บริดไดโอดนะตัวสีดำตรงนี้นะครับ มันจะมีบากอยู่ที่เห็นตรงนี้นะอันนี้เป็นบาก สี่ขาตรงนี้นะครับ บวก AC AC ลบ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับ บวกก็เอาขาดำจิ้มนะฮะ เช็คไดโอดตัวที่1ก็โอเคนะครับไดโอดตัวที่2ก็ไม่ขาดนะครับไดโอดตัวที่3น่าจะขาดแล้วครับเนี่ย ไดโอดตัวที่3ขาด ไดโอดตัวที่4เรียบร้อยไปเลยนะครับขาดไป บิดไดโอดพังไปแล้วครับ ถ้าเช็คความต่อเนื่องดู พังเรียบร้อยนะ คือการช็อตของมันเนี่ยครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ ตัวของมันเองหรือเปล่านะครับที่รับกระแสไม่ไหวหรือว่า เป็นตัววงจรอื่นๆนะครับ แต่ว่าบิดไดโอดพังแล้วนะ มันจะมี วงจรนี้จะเป็น Active PFC ด้วยนะครับมี PFC ด้วยแล้วก็ ดูนี่ดีกว่า เห็นขาอยู่อันนี้จะชัดเลยอันนี้เป็นขาบิดไดโอดนะ อันนี้เป็นวงจร Active PFC นะครับเห็น3ขานี่คือ MOSFET นะ2ขานี้ก็เป็น Boost Diode นะครับส่วน ตัว Switching หลักของเขาก็เป็น2ตัวนี้ เห็นไหมเนาะนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น Switching หลักของเขานะครับเป็น MOSFET นะ MOSFET ก็จะ เดี๋ยวก่อนอยู่ฝั่งไหนดี นี่นะครับตรงนี้นะ นี่1ตัวแล้วก็ นี่อีก1ตัวตรงนี้นะครับ1ตัวนี้อีก1ตัว แล้วก็จะเห็นตัว มันจะมี นะครับไดโอดใหญ่อยู่ตรงนี้นะเป็นไดโอดกันย้อนนะครับนี่ กันย้อนเห็นหรือเปล่าโอ้ยขมุกขมัวนะตรงนี้ ไดโอดกันย้อนไฟ PFC นะครับเข้ามา เดี๋ยวผมวัดตรงนี้ก่อนนะ อาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมวัดตัว ตรงนี้ดีกว่านะครับอันนี้ขา gate นะฮะ gate drain source นะครับ ไม่ใช่อันนี้ gate นะ gate drain source ผิดไป ยังได้อยู่นะครับ boost diode ยังได้อยู่ตรงนี้ boost diode ได้นะครับแล้วก็ตัว MOSFET PFCE ก็ยังได้อยู่นะ ขา gate เป็นไงครับ ก็ไม่ต่อนะ ไม่ต่อไม่ลัดวงจรแล้วก็เดี๋ยวผมลองวัดขานี้ดู 7.65 K โอห์มอันนี้ R pull down ก็ยังระดับ K โอห์มอยู่นะครับปกติเขาจะใส่ pull down ไว้นะครับตรงนี้ ประมาณ 10K อันนี้ผมไม่ได้ดูชัดนะแต่ว่าวงจรทั่วไปจะประมาณ 10K แต่ว่าขึ้นระดับหลัก K โอห์มมันก็ยังได้อยู่ นะครับผมแล้วก็ตัว อีกอันนึงนะครับที่จะต้องวัดก็คือ MOSFET ในส่วนของ switching หลักนะครับก็ gate นะครับขา gate ขา drain ขา source นะอันนี้เป็นขา drain นะ ก็ยังได้ฮะ ก็ยังติดอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองวัดขาตัว นี้ดูก่อนนะครับ ขา gate นะ ขา gate ของ MOSFET converter ตัวหลัก ก็ไม่ช็อตนะไม่ได้รั่วถึง gate นะครับ เพราะนั้นผมมองดูนะครับส่วนนี้นะ อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้ไหม้อะไรผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละ ตัวไดโอดตัวนี้นะครับน่าจะไปแล้วล่ะแต่ว่าการถอดนี้ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ ถอด เดี๋ยวผมจะลองดูเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าจะลองถอด bridge ไดโอดออกมา เปลี่ยนดูนะเอามาเช็คนอกวงจรให้ชัวร์อีกทีนึง นะครับแต่วิธีเช็คเมื่อกี้ก็น่าจะชัวร์แล้วล่ะนะเดี๋ยวผมจะลองถอดนี้ออกมาดู ครับว่ามันเป็นช็อตที่ตัวนี้อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ นะครับผมแล้วก็มาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวเช็คข้างนอกนะครับ มันจะเป็นยังไง ช็อตจริงๆนะครับไดโอดตัวนี้ ตัว bridge ไดโอดนะช็อตไปแล้วนะ อันนี้เป็น MOSFET ของ Magna Chip นะครับแล้วก็ 13N50 นะครับ trig เปิด trig ปิดได้ปกตินะตัวนี้ โอเค boost ไดโอดก็ปกตินะครับ ไม่ช็อตนะครับ bridge ไดโอดช็อต ตัวนี้น่าจะมีแค่ bridge ไดโอดที่ช็อตไปนะครับ วงจรอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรตัวนี้ก็ไม่ได้ช็อตนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน bridge ไดโอดตัวนี้นะครับแล้วก็ หาตัว C ตัวนี้มาเปลี่ยน นี่ อันนี้เป็นประมาณสัก เท่าไหร่ครับเนี่ย เดี๋ยวต้องถอดออกมาดูนะประมาณ 3,300 ไมโคร 10 โวลต์นะที่อยู่ตรงนี้ 3,300 ไมโครฟารัด 10 โวลต์ บวมไปหมดเลยนะครับ โอเคครับผม ครับก็กลับมาต่อกันนะครับอันนี้ผมได้ เปลี่ยนนะครับอะไรไปละ นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกที อันนี้เป็น capa ที่หัวบวมนะครับ 3,300 ไมโคร 10 โวลต์ยี่ห้อจุนฟูนะ ก็ไม่ค่อยจะคุ้นเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ bridge ไดโอด GBU 606 นะครับ 6 แอมป์ทนแรงดันได้ 600 โวลต์ตัวนี้ก็ ช็อตนะครับ เปลี่ยนใส่หมดแล้ว นะครับผมแล้วก็เช็คในวงจรแล้วก็ไม่ช็อตแล้วนะครับก็ อันนี้ ผมต่อตรงนะครับไม่ได้ผ่านฟิวส์เพราะว่า เดี๋ยวค่อยหาฟิวส์มาใส่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ผมได้อันนี้คือยังไม่ได้ test เลยนะครับ มา test ไปพร้อมกันเลยนี่ผมเสียบต่อผ่านโหลดหลอดไฟตรงนี้นะครับ Test ไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะช็อตหรืออะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าช็อตก็ไม่เป็นไรนะครับ1 2 3นี่นะครับไฟ standby มาละสีเขียวๆนี่นะ เดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับอันนี้เป็นขั้ว ground นะ standby มา 5.16 โวลต์อันนี้ไฟ PS on 2.7 นะครับก็ปกติ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับทีนี้ ตรงนี้ว่า 1 2 3นะครับโชคดีไป power supply ทำงานแล้วนะครับ 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ 5 โวลต์ standby อันนี้เป็น 5 โวลต์ ลบ 12 โวลต์แล้วก็ 12 โวลต์ นะครับอันนี้ก็ ดีหน่อยนะครับเสียไม่เยอะ มีเดี๋ยวเช็คอีกอันนึง ขอเช็คไฟ PFC หน่อยนะครับก็ มัน boost ไหม PFC boost หรือเปล่านะบวกลบ 370 กว่าโวลต์นี่ก็คือ boost นะครับถ้าไม่ boost นี่มันจะประมาณ310 โวลต์320 ประมาณนี้ 330 นะแล้วแต่แรงดันไฟแต่ละที่ แต่อันนี้คือ boost ขึ้นมาแบบแรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดไปนะครับรอดูไฟ standby ค่อนข้างจะลดไวนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมาก capa 400 โวลต์มันเล็กเกินไปนะในมุมของผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอา test load เลยแล้วกันนะครับ เปิดใหม่นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับหลอดไฟรถยนต์เรานี่แหละนะครับ12 โวลต์ 55 วัตต์กับ65 วัตต์มีหลอดไฟต่ำกับหลอดไฟสูง นี่ test load ง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ผมจะ ต่อเข้ากับตัวนี้เลยนะครับ มันก็จะสว่างนะ ขั้วบวกกับขั้วลบนะครับตรงนี้นะ นี่โอ้โห กินกระแสมากเลยนะครับเนี่ย ดับไปละ นะครับดับไปเพราะอะไรครับเพราะว่า กระแสมันกระชากเกินไปนะครับมันไม่ได้ค่อยไต่ระดับขึ้นไปนะตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งเราก็ต่อผ่านหลอดไฟด้วยนะครับ ที่เป็นหลอดที่เห็นสว่างว่าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรอให้ เซตก่อน เดี๋ยวเปิดใหม่นะครับ สวิตช์ชอบมีปัญหานะตรงนี้ เดี๋ยวผมมาเปิดตรงนี้เอาแทน นี่นะครับเปิดได้เหมือนกันตรงนี้สวิตช์มันชอบมีปัญหาตรงนี้กดตรงนี้จะชัวร์กว่านะครับ เดี๋ยวผมเอาพัดลมแล้วกันตัวนี้1แอมป์นะครับกระแสไฟจะได้ ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะฮะ ไม่อยากจะเทสหนักมากนะครับเพราะว่าฮีทซิงมันพัดลมมันไม่มี เดี๋ยวผมจะเทสตรงนี้นะเอามือกดไว้ด้วยอันนี้ก็กราวได้ โอเคนะครับ เอางี้เอาใหม่แล้วกันนะครับผมขอเอานิ้วกดไว้หน่อยนึง ไปนะครับก็ ฉุกละหุกหน่อยนะครับก็เป็นอันว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับในการซ่อม power supply วันนี้นะครับมันก็ เสียไม่เยอะนะครับถ้าเสียน้อยแบบนี้ซ่อมมันก็คุ้มอยู่นะครับเปลี่ยนบิดไดโอดแล้วก็ตัวคาปา นะครับแค่2ตัวนะครับมันก็ กลับมาทำงานได้แล้วนะครับอันนี้ก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับ หลายๆคนนะครับที่เพิ่งเข้ามา ดูช่องเราแล้วก็เป็นมือใหม่นะครับที่หัดซ่อม power supply นะมีความสนใจใน switching power supply แบบนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับช่องเรานะก็ ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่บ่อยมากนะครับแล้วแต่ความสะดวก นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ